ดูเขาตัดอ้อยกันนะคะ ตัดมือนะ ลมเย็นๆสบายๆไม่ร้อนเลยค่ะ นี่เถ้าแก่ไร่อ้อยนะคะ เถ้าแก่ไร่อ้อยวันนี้เอาเงินมาจ่ายลูกน้องนะคะ พร้อมกับเอาเครื่องดื่มมาให้ อันนี้ก็จะไปเอาอีกแล้วนะคะ เครื่องดื่ม <laughs> บายบาย <laughs> อันนี้ก็เป็นรถขนอ้อยนะคะ รถขนอ้อยก็จะขึ้นอ้อยเนาะ เวลาตัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้อง มัดเป็นมัด มัดหนึ่งมัดละ3 บาทนะคะ แล้วก็ คนขึ้นก็ขึ้นต่างหากเนาะ แล้วก็คนตัดก็ตัดต่างหาก อันนี้ก็จะเป็นรถขนอ้อยเนาะ จะมี2คันนะคะ อันนี้ก็กำลังตัดกันอย่างมีความสุข อะไรนะ <laughs> เนี่ยจะไปถ่ายให้ ว่ามีแต่คนอยากถ่ายรูป โอ้โห โอ้โห ดูสิ หนามาก กว่าจะได้มัดหนึ่ง สบายไหมดีเนาะไม่ร้อน จะได้ออกก็ออกทีวีไงเนี่ย เป็นรายการสดนะเนี่ย รายการสดออกทีวีนะเนี่ย เนี่ยคนนี้เลย
ออกมาคนนี้แหละสู้ตายค่ะ
<laughs> สู้ตายมาแต่เช้าเลยใช่ไหม
มาแต่เช้าเลยค่ะ
โอ้ วันนี้ได้กี่มัดแล้ว
130แล้วค่ะ
โอ้โห130แล้ว คนรวยนะนี่ วันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเอากี่มัด300มัด
300 มัด
<laughs>
อันนี้ได้300 มัด
นี่ก็
150 มัดพอ
<laughs> นี่เติมน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปตัดต่อแล้ววันนี้มี โอ้ยายวาง <laughs> คนงานเยอะแยะมากมาย โอ้โห <laughs> ร้องเพลงไปด้วยนะคะ ตัดอ้อยไปด้วยนะ มีความสุขมาก <laughs> โอ้ย ขนาดเดินยังจะเดินไม่ได้เลยนะเนี่ย ไปทักทายยายหว่างนะคะ โอ้ คนนี้ก็อยากให้ถ่ายรูปให้อยากออกทีวีนะครับ คนนี้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ แก่แล้วแต่ก็ยังมีแรงเยอะนะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เติมน้ำมันหรือยัง นี่นะคะ ป่าอ้อยเนาะ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก เหนื่อย นั่งร้องเพลง มีความสุขกับการตัดอ้อยนะคะ เยวาง ได้กี่มัดแล้ว
ได้ห้าค่ะ
ยี่ได้ห้า
ได้ห้าค่ะ
โอ้500นะคะ500มัดนะ มัดละ3 บาทคูณเข้าไปเนาะดูสิตัดอ้อยวันหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ได้กันน้อยๆนะคะ ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ คนรอขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะ วันหลังจะพามาดูใหม่ค่ะ